เราภูมิใจที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร และที่สำคัญเราได้รับโอกาสที่ดีในการทำงานตรงนี้
สวัสดีครับผมตั้มวราวุธครับและตอนนี้ครับผมอยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หน่วยงานรัฐวิสาหกิจอันดับหนึ่งของประเทศครับผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยทำความรู้จักกับพี่ๆธอส.กันนะครับซึ่งวันนี้คนที่ผมจะพูดคุยด้วยตำแหน่งคือนักประเมินราคาหลักทรัพย์ครับตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นัทสมาพรฝากมลนะคะเป็นนักประเมินราคาหลักทรัพย์นะคะส่วนงานปฏิบัติการสายหนึ่งนะคะฝ่ายประเมินราคาหลักทรัพย์ค่ะ
นักประเมินราคาหลักทรัพย์คืออะไรครับพี่นัท
นักประเมินราคาหลักทรัพย์เนี่ยจะเป็นผู้ที่กำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นโรงแรมอพาร์ตเมนต์บ้านที่อยู่อาศัยเป็นต้น
แล้วคือมันต้องเกิดอะไรถึงเราถึงต้องเข้าไปประเมินล่ะ
ในส่วนของการประเมินราคาเนี่ย จะใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรเพื่อทราบราคาเพื่อขายเพื่อนำมาเป็นหลักประกันกับธนาคาร
อ๋อหมายถึงสมมุติว่า ผมมีบ้านหลังหนึ่งผมจะขาย แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะขายเท่าไหร่ ผมมาหาพี่นัท
ใช่ค่ะ
และในการที่พี่นัทจะประเมินราคาพี่ใช้อะไรในการประเมินบ้างอะ
ลักษณะทางกายภาพของทรัพย์สิน ทำเลที่ตั้งอายุอาคารการตกแต่ง วัสดุที่ใช้บ้านปลูกสร้างเองบ้านในโครงการจัดสรรทางเข้าออกเป็นยังไงมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาสิ่งเหล่านี้กระทบกับราคาทั้งหมดเลยแต่ถ้าสมมุติว่า เราไม่สามารถที่จะให้ราคาสูงได้เราก็ต้องดูราคาที่มันเป็นธรรม มันต้องสะท้อนกับราคาตลาด
คือมีผลไหมกับบ้านที่แบบยังสภาพดีอยู่แต่ว่าอยู่มาแล้ว10 ปีแต่สภาพดีอยู่จำนวนปีหรือว่าดูเน้นหลักๆเน้นเป็นสภาพ
ดูการตกแต่งดูสภาพ
ถ้ารีโนเวทนี่ดีหรือไม่ดี
ก็ถือว่าดีค่ะเพราะว่าถ้ามีการ renovate เนี่ยก็จะทำให้บ้านก็กลับมามีมูลค่าสมมุติว่าบ้านที่แบบมันโทรมอย่างเงี้ยกับบ้านที่ renovate เนี่ยราคามันก็จะต้องแตกต่างกันถูกไหมคะเพราะว่าอย่างบ้านที่สภาพทรุดโทรมเนี่ยเราจะต้องใช้เงินในการไป renovate อีกทีเพื่อที่ให้มันอยู่ได้แต่ในขณะที่บ้านที่ renovate แล้วเนี่ย มันสามารถเข้าอยู่ได้เลยไงไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างเงี้ย
ทีนี้พูดถึงบทบาทของพี่นัทต่อวันเนี่ยในการทำงานเนี่ยพี่นัทต้องทำอะไรบ้าง
หนึ่งหลักๆเลยเราจะต้องลงพื้นที่ไปดูบ้านไปดูที่ดินไปดูอสังหาริมทรัพย์ ในส่วนของงานที่เราจะต้องลงไปดูเนี่ยหนึ่งเราอาจจะต้องมีเอกสารสิทธิ์แล้วเราก็ต้องดูจากโฉนดแล้วว่าบ้านอยู่ตรงไหนต้องสอบถามจากลูกค้าอย่างถ้าคุณตั้มเอาบ้านมาให้เราดูนะใช่ไหมคะเราก็ต้องสอบถามว่าบ้านคุณตั้มอยู่บริเวณไหนอยู่ตรงไหนอยู่โซนไหนเราจะได้ไปที่ไซต์ได้ถูกต้อง เราต้องดูกายภาพของทรัพย์สินว่าเป็นยังไง ว่าอยู่ทิศถูกต้องไหมหลักการของการประเมินราคาหนึ่งเราต้องรู้ว่าตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดวันไหนไม่มีลงพื้นที่อยู่ออฟฟิศก็คือว่าง
ไม่ว่างค่ะในส่วนของการประเมินราคาของธนาคารอาคารสงเคราะห์ส่วนใหญ่แล้วเราจะจ้างเอาซอร์สในการประเมินราคาเอาซอร์สก็คือบริษัทประเมินราคาที่จะมาประเมินบ้านให้กับลูกค้า เพื่อลดข้อขัดแย้งลดข้อ bias ต่างๆเราจะต้องดูแลควบคุมและกำกับให้บริษัทประเมินเนี่ยให้เป็นไปตามหลักวิชาชีพ สิ่งที่บริษัทเขาประเมินมาให้กับธนาคารหนึ่งเราต้องตรวจสอบด้วยว่าตรงนี้ตำแหน่งถูกต้องนะไม่ผิดแปลงราคาเหมาะสมลูกค้าไม่ร้องเรียนธนาคารสามารถนำราคานี้ไปใช้เพื่อกำหนดวงเงินกู้ให้กับลูกค้าได้
เรามีงานไหนที่เรารู้สึกว่า มันท้าทายแล้วพอทำสำเร็จปั๊บแล้วภาคภูมิใจมีไหม
ก็ถามว่ามีไหมก็มี ฝ่ายประเมินราคาหลักทรัพย์เนี่ยก็มีการส่งประกวด GHB Innovation Award กับโครงการ Risk Management Award ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เรื่องของการจัดทำนวัตกรรมเรื่องของกระบวนการก็คือ InnoProcess กระบวนการประเมินราคาถ้าเป็นบุคคลภายนอกอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันขั้นตอนมันเยอะแยะซับซ้อนขนาดนั้นแต่พอเอามา reprocess ใหม่แล้วเราก็ส่งประกวดเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าขั้นตอนจริงๆหรือจุด pain point ของกระบวนการมันอยู่ตรงไหนเราก็จะลดขั้นตอนนั้นเพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งลูกค้าให้ได้ประโยชน์ของธนาคารแล้วก็ให้ได้ประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดด้วยค่ะ
นั่นคือความสำเร็จหนึ่ง ในการทำงานแล้วพี่รู้สึกภาคภูมิใจกับมัน นอกจากงานประเมินราคาพี่นัทมีรับผิดชอบส่วนอื่นด้วยไหมฮะ
ก็มีค่ะเป็นทีมผู้ช่วยเลขาคณะอนุกรรมการด้านการบริหารจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งเป็นเกณฑ์การประมวลผลรัฐวิสาหกิจ เราจะดูแลเรื่องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับธนาคารอาคารสงเคราะห์
ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือใครครับ
เท้าความนิดนึงว่าไม่ว่าการทำงานใดๆก็ตามเนี่ยมันจะมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมีส่วนได้ส่วนเสียทุกงานเช่นลูกค้า
ลูกค้า
พนักงานแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานกำกับธนาคารแห่งประเทศไทย หัวใจสำคัญของการบริหารจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อให้ธุรกิจขององค์กรดำเนินต่อไปโดยปราศจาก ข้อขัดข้องข้อร้องเรียน
ณวันที่พี่รู้ว่าพี่ ได้รับงานนี้เข้ามาทำเพิ่มรู้สึกยังไงบ้างฮะ
เราภูมิใจที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารและที่สำคัญเราได้รับโอกาสที่ดีในการทำงานตรงนี้ จะขออนุญาตยกตัวอย่างหลักในการทำงานที่ยึดมาตลอดจะใช้หลักพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะก็คือว่าเมื่อมีโอกาสทำงานจงทำด้วยความเต็มใจโดยปราศจากเงื่อนไข ใดๆ
ก็เรียกว่าหยิบทุกโอกาส แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ อันนี้จากการพูดคุยเนี่ยนอกจากตัวผมเองที่ก็ได้แรงบันดาลใจในการทำงานไม่ว่าโอกาสไหนๆจะเข้ามาเราก็จะทำอย่างเต็มที่ จริง ๆ สิ่งนี้ สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกอาชีพ วันนี้ขอบคุณพี่นัทมากๆครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมจะไปพูดคุยกับฝ่ายไหนอีกต้องติดตามต่อนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
เมื่อมีโอกาสทำงานจงทำด้วยความเต็มใจโดยปราศจากเงื่อนไข ใดๆ